สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปเจอกันอีกแล้วจ้ากับน้องสไบสวีเดนมันมนี้กับมีอย่างหลาย,ลายออ่พี่น้องปองไปมีตำสัวพี่นนอะตำส่วแล้วก็มีแ,แคบหมูพี่นนองแคบหมูลแล้วก็มีผักทั่วภูแล้วก็มี ถั่วลันเตายอดถั่วลันเตาพี่น้องปองไปงสดสดเลยนะพี่น้องปองไปแล้วก็มียอดกะทินพี่น้องที่ไปซื้อมานั่นนะพี่น้องปองไปกินตำส่วนตำหนือกันจะกิน,น,นกิ่น <c oughs> เย็บแซบดูดวยน้ำกันนะจ๊ะพี่นกอกไปมามมาาจ๊ะพี่น้องตำส่วนตำหมั่นพี่น้องบดมีกุ้งมีปลาหมึกเด็ดพี่นกขึ้นอยากพี่น้องแก่ไข่แก่วัดมีหยอดกระถิ่นนะพี่น้อง นอกก็ชิ้นกับแผมาพะนะหลกอข้งนอ่งทีก็จบางทีีางทก็จะมางทกมงกามีบางทม นี่บข่ยะเลบคือมันเลียนพี่น่งแล้วเปลี่ยกระปุนาก่พี่น่ง จริงกบปุ่นกบตำส่วใส่น <laughs> mm ีห hmm. น so, yeah, mm ่ะ hmm. พ mm ี่น้องแต่ว่าเขามาใส่อีกพี่น้องแก่เพชรพี่น้องแก่เพชรพี่น้องแก่เพชรพี่น้องปองไปแบบเพชรได้จะพี่น้องเอ้ยเพชรคักเพชรเนี่ย Vad Ja men jag hade kontakt med en tjej i... För jag var ju hos De skulle göra för... Eh, några motvikter. För det var någonting med några eh, järnvägsövergångar. Som var... Ja, ah, ah, det var en, en tysk tjej. Som jag träffade där. Ja, ah, hon fick ju mitt namn. Jag, med, jag håller på med tummetång och sådana grejer. Så jag fick ju...

หมอสิมาตรวจพี่น้หมอสมาจอเหลือดอยู่บ้าน่น้เขาเป็นหรือเป่าเป็นพี่น้องตรวดกระดูกกระเดี่ยวเลยพี่น้องไปมาคเป๊ะเปงันวยมาบ อยากกินเป็ดๆพี่หนอในช่วงไม่จะผักพี่หนอนี่

ทำไมกินเหล่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องปองไปจังหายไข่าหายวัดปว่วอบะ <c oughs> น้ำเน,น,นยนี่พี่น้บเนาะงพุดดอดเพ็ดเพ็ดพนองมามาพี่น้องเอ้ย

เพดพี่น่องขบรนกินือหิวแนหนอพี่น่องไงน่อเนื้คือเผ็ดเนี่ยสมจำชั่วตำหม้ออื้มรัหมูอคือมันถุงหยบเนี่ยมันจะต่อมตรงนันแสบเบย แสบเลยพี่น้องตามจิ้มหาคตแต่ไม่แสบคือไม่อิจฉาพลองขันโปรแสบก็เบอยากซื้อพี่น้องากาดเนาะกรอบดีพี่น้องคือจำมันของใหม่ๆเลยพี่น้องตอดใหม่ๆอยู่ของสร้างตรงมาจากเมืองไทยพี่น้องเอลยยังตอ,อดไม่ใหม่พี่น้องเอ้ย กอบพี่น้องสุดยอดกำลังแซ่บจะได้สื่อสันติพี่น้องอยากกินแหนมไปหาเบื้องแหนมกับบุเห็นสิฟฝาฝาเนี่มันนี้ค่ะอยากขึ้นไปกินดีวยเหรอ ไปกระดกกระจินกลางมาพี่น้องแค่นี้แหละพี่น้องสองอห่งก็มัน่อยค่ะกายประถืดเหมือมันพูน่ะมาทุกวันต่างขานพี่น้อง่อยกระบว่างไข่สิงลูกน้องปล่อปปยใส่ เงิข้าสิมอานี่พี่สนมาตรวจตรวโควิดพี่องเงอนข้าวิมาอยู่แบบเขาปล่อยเข้าไปฝุ่นเนี่พี่องเงอนข้าวชิมาอยู่โอ้เบิกน่ยพ่องสเินาเขาใหจังไพี่องสาไปอูโอเบิร์นเน่ ดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจะได้ประผาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวมื่อคืนเสร็จวิดีโอให้เบิ้งพี่น้องถ่ายคลิปว่าคอยอันอันนั้นตรวจโควิดยังไงพี่น้องตรวจเองได้พี่น้องเขาบอกดีตรวจให้เขาได้พี่น้องเขาตรวจเองนันงอนนองอเอง บุกน่โทนสัพี่เขียนสื่อเขียนบัตรประชัชสนเข้าไปเหรออนี้คื้หมูกไรพุงแตกพี่น้น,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 นงเจอช่วงไข่ช่วงวัดพี่หนยน้ำหมูกก็บ่ค่อยมีไปเนียน้ยพี่้นะ 嗯。Mm hmm. กงเจกหน่องคือหอยหน่ออ่อนอ่อคือบห่านักหน่อง้องเสียเจียบมาขายขายหอยเมืองหอกเมืองหน้าผักกันินอะไรพี่หนอแก่แก่ผักกันถินนั่นผมไม่บอกว่าอ่อนอ่อนมาขายหอยเมืองหอกเมืองหน้าอ้ปก็แปง แค่อย่งเรากินหน่อนข้อง้างอยากอยากเด็ต้นมาปลูกนะพี่น้องกระชินกระชินริมรั้วพี่น้องขอนไปเมืองไทยสิบเอาหมาก,กมาปลูกพี่น้องหมากกระชินพี่น้องแถวาเดมีพี่น้องเอ้ยขอเจ้าแน่มาปลูกหน่อง ปลกในบ้านไปไปงนอกกระตายอยู่พี่มามาปลุกเสกกระถางหนูองไงเก็บกินเก็บกินหน่อยเก็บหน่อง สื่อกลุ่มมนันาดพี่หน่อยนี่ยุบขุมแสแข็งมันโดนคอยได้ปเดปลออกมาพ <c ười> ี่น่อยเสร็จแย้ดมเหมือนกน Hit. <laughs> บอหลายให้พี่น้องเลยอยากกินหมดหมดพี่น้องอ่ะเพชรลายพี่น้องอ่ะ ตำปีแข็งนี่พี่น้องยระบบเป็นสีพี่น้องอ,อืมเผ็ด วัวเอาเหล่ามากินมันเป็นรอยเททิพย์พี่น้องแม่บอกว่ามันจงหายไข่ให้วาดพวกเรากูจะตายก่อนพี่น้องเด้อท่างกินยาสารไม่หลับอยู่เพียงว่กินยาทุกเหม่อพี่น้องเลยขาดไ่เลยพี่น้องเลย หนแามื้อจ็เบอแล้วพี่หน่อยมจำตัวจำหมวเฮ้ยเฮ้เามนาวเท้มาทมะขามไปหน่อย เขาเบอรเก็บนอนอ่อนหน่อยอเก๋เแกปากกันชินพี่น้องเบิ่งเอาเรือพี่น้องมะหอดมึ่งหนอกมึ่งหนาแกแบบเนี่ยเงยปากกันชินพี่น้องเก็บมาขายหนอดนอ่อนในเชิญพี่น้องบ่งไปแก่ครับคนไทยยังกระย่าเลอพี่น้องบ่ง นก็มีค้องที่มันอืดๆนะพี่น่องใช่อยาบแพ้งมันได้กต่สือแ,แต่มันมีพี่นหวังหน่องอ่ะตะการ มันก็หอยอ่ะแสบไปนามันบ่มีหอยเลยเนาะหอยสด กลันเต่าพี่น้องเออเอามาพัดน้ำมันหอยแสี่อือวิตามินลายพน่นออืเพชรคักพี่น้องนอมมใส่ชิ้นนแล้วพี่น้องะ รีพี่น้องเ้ยบอสกิน,ม,กนม,มอดเนี่ยมอด พี่น,พน้องเอ้ยตองกินแจกเผ็ดจุนนะน้ำหมกแตกพี่น้องเย้ยจำไทยพักักสี่หอมพี่น้องจำหวาง มันไม่หอยางงาแฉะมันแฉะขับไปพูดจั่วมันก็แฉบด้วยเนี่ยมันบอกขบเกคืองก่อนมัน,หอ, <c oughs> มนมหอยหน่อยมันเป็นหอยชื่อดีเนี่ยมันเบริร์ิดบางเวลามันมีอะไรกับเวลาไปพี่น้องเอ้ยต้องสั่งเขาไปแซ่แข็งพี่น้องต้องจองพี่น้อง นั่นและมันมาปุ๊บเขาจะแซ่แข็งมนาะเขาก็สั่งไปเลยไม่าด้เขาอยากเขาก็ออกมาแซ่อันจากสอกแข็งขอย่างขันบุกขึ้นจากบุก,กินได้เปหน่อยกินอย่างอื่นบุกเลยกินข้าวปุ่นด้วน้ำยา gai nó đi kênh Ghiền ป็ยูนิตเดียวสุดยอดสุดยอด ขอโทษขอไปพี <Cornell>. น่น้องกินจนจามฟิดฟิอะเทสดขมหลไพี่น้องอืะขอโทษขอไผไหพี่น้องดดวดพี่น้องแซ่บยลางมือกันพี่น้อง ถทษก็อภัยได้หลายเลยพี่น้องว้ามันเผ็ดนี่ล่ละพี่น้องเอ้ยเผ็ดสุดยอดนะพี่น้องคันบอยบอยาเอลีกินม่มมดจาเนียพี่น้องตำคลิปคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้าพี่น้องไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้องสะพายสยวีเดนเนละจ้าเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าละจ้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมเบ่งดนะ้อมืออื่นพี่น้องเสเฮ็ดคลิปวิดีโออันสูเบ่งพี่น้องตรวจคู่วิด COVID, พี่น้องอย่าลืมเนดะ้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยจะพี่น้องมืออื่นมืออื่น